อืมเก่งมากเก่งมากเก่งมากเด็กน้อย ไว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  เก็บตัวนะหนึ่งสองสาม จู้ อืมเก่งมากมาให้พี่โบเก่งมากเก่งมาก ทางนี้ทางนี้ฟ้า หนึ่งสองสามจู้ ไปไหนเอาไปไหนท้องไม่เล่นลูกท้องไม่เล่น ดูนะ ฟ้ามาให้พี่โบลงมามาให้พี่โบ อืมเก่งมากเก่งมากหนูฟ้า งั้นเล่นอีกเหรอเหนื่อยยัง ฟ้า อืมมามาให้พี่โบโอ้โห หนูฟ้า เดี๋ยว จุยจุย ปุ้งจู มาให้พี่โบ ให้พี่โบ ขอขอโอ้เก่งมากหนูฟ้า เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสามจุ๊บจุ๊บ